สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค เค นะคะตอนนี้อยู่ที่เกมโรมาค่ายโจ๊กเกอร์บนเว็บไซต์ Lsm เก้าเก้า บี เค เค เนาะอ่ะฝากเข้ามาห้าร้อยเก้าสิบหกบาทนะคะปรับเปลี่ยนไปที่สี่สิบห้าเริ่มกันเลย ไปจ้ะ มาดูซิวันนี้จะได้เข้าไปฟันสิงโตกันไหมจะได้เข้าโบนัสหรือเปล่านะคะถ้าไม่ได้เข้าแล้วเล่นข้างนอกแบบนี้จะคำนวณดีไหมจะบวกดีไหมมาดูไปพร้อมๆกันเนาะ นี่มากับทุนหลักร้อยนะคะอ่ะสวยจ้ะ สี่สิบห้าอันนี้ได้ bet คืนอ้าวโลต่อสวยไปอีก ขึ้นมาเป็นร้อยห้าสิบนะคะ เหยียบต่อสวยค่ะ ร้อยแปดสิบแล้ว ดาบต่ออีกอ้าว combo สี่ค่ะเข้า free spin ละมาดูซิจะถึงห้าไหมโอ้โหเสียดายไม่มานะคะองุ่นขาดช่องเดียวไปจ้ะสี่ free spin สวยอยู่สวยอยู่ โอ้โหองุ่น ลงมาข้างล่าง อ่ะแล้วอีกสอง free spin นะคะ โล่ไปโล่ไป โอ้โหดาบขาด ช่องเดียวอะ ไปจ้ะ รอบสุดท้าย องุ่น ได้มาสามร้อยหกสิบนะเข้า free spin รอบนี้ อ่ะ ปรับ bet ขึ้นเป็นหกสิบสักหน่อยอุ๊ยโบนัสขาดตัวเดียว โอ้ยเสียดาย เอาขาดตัวเดียวอีกแล้ว ลงมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็สำหรับใครนะคะอยากเปิด user ใหม่อยากสมัครสมาชิกเนาะยังไม่มี user นะคะอยากเล่นเกม add ไลน์ได้นะคะ ไลน์ แอท เก้าเก้า บี เค เค นะคะที่โชว์ที่หน้าจอมุมขวาด้านล่างเนาะหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยระวังลิงก์ไว้แล้วพร้อมปักหมุดนะคะคลิกเข้าไปได้เลยสะดวกรวดเร็วมากๆสมัครสมาชิกวันนี้นะคะกรอกรายละเอียดเองได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์เป็นระบบ auto นะสามารถทำรายการเองได้เนาะก็ถ้าฝากเครดิตเข้ามาด้วยรับไปเลยทันทีโบนัสนะคะมากสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าอยากเปิด user อยากได้โบนัสฟรีๆก็สมัครกันเลยนะคะทุกคน อ่ะมาไปกันต่อ อือหือดาบค่ะขาช่องที่สองเสียดาย อ่ะใส่ใส่เทอร์โบไปหน่อย อุ้ยสวยค่ะสามร้อยยี่ เปลี่ยนเป็นเทอร์โบปุ๊บ อื้อหือบวกเลย เอาให้โบนัสลงมาสองตัว อ่ะเทอร์โบออกค่ะ ก็สลับกันไปเนาะ เทอร์โบบ้างออกบ้าง แล้วก็มีการปรับ bet ขึ้นเป็น อ่า คือมันมีการบวกขึ้นตามที่เรารู้สึกว่าโอเคเราจะปรับ bet ขึ้นแหละนะคะ ก็ปรับ bet อย่าอย่าเล่น bet เดิมนานๆนะคะ โรม่านี่คืออย่าเล่น bet เดิมนานๆ ให้มีการเนี่ยสลับเทอร์โบบ้าง อ่ะธรรมดาบ้าง แล้วก็มีการปรับ bet บ้าง อ่ะสวยค่ะโล่ครบทุกช่อง สวยสวย ขึ้นมาเป็นพันแล้วนะคะพันหนึ่งร้อยบาท ปรับ bet ขึ้นเจ็ดสิบห้าค่ะ สวยค่ะ โล่ไป สวยไปอีกองุ่นมาไหมองุ่นไม่มา สวยค่ะ เทอร์โบออก อ่ะ โอ้โห ปรับ bet ขึ้นร้อยห้าเลยค่ะ bet สูงสุดเลยตอนนี้ ไปค่ะลุย อู้ โล่ครบทุกช่อง เก้าร้อยห้าสิบ สวย พันสามนะ ไปกันต่อ ดาบไปจากสี่ร้อย โลองุ่นไม่มาตอนนี้ที่เว็บไซต์มีกิจกรรมแจกของรางวัลนะคะทุกคน เพียงเลือกเล่นเกมเนาะภายใน เจ็ด เกม เลือกเล่น หนึ่ง เกมแตกเล่นแจ็คพอตแตกแสนนะคะลุ้นรับของรางวัลมี iPhone สิบสอง เกม Nintendo Switch อู้สวยค่ะ ว้าว หนึ่งพันห้าสิบ บาท หรือเลือกหรือจะเลือกรับเป็นอ่าเงินสดก็ได้นะคะ แล้วก็มี พี เอส ไฟว์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์เพจกิจกรรมไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูที่เพจได้เลยนะคะ ว่ามีอ่าเกมอะไรบ้าง แล้วก็อ่าของรางวัลอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาจากเข้าสี่ free spin สวยค่ะ เหยียกต่อ เหยียกต่อ อื้อหือ เสียดายดาบค่ะ ช่องที่สอง รอบสุดท้าย องุ่นไปจ้ะ บวกอีกเก้าร้อยสวย สองพันแปด สวยค่ะ รอบนี้เข้า free spin บวกมาเป็นเศษทั้งหมดได้ สองพันแปด อ่ะ โอเค วันนี้พอเท่านี้นะคะ พกมา ห้าร้อย กว่าบาทนะ บวกมา สามพันแปด กำไรก็คือ สามพันสามร้อย เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ